ขนาดนี้เลยค่ะ
แต่ว่ามีลูกค้า มาพูดให้ฟังแล้วว่าเคยไป ชิมมาชาจันหอม
จริงเหรอ
อร่อยมากเขาบอกหอมมาก
เขาว่าหอมหอมสมชื่อ
ที่ไหน
น่าจะเขาจิกินอยู่อุบลแล้วค่ะเพราะว่าพี่คนนั้นเขา เมื่อก่อนเขาอยู่อุบล
อ๋อ
คนแถวบ้านเนี่ยค่ะ ตอนแรกตอนก่อนที่จะจะตัดสินใจซื้อเขาบอกว่าอยู่อยู่อำนาจใช่ไหมเดี๋ยวพาไปชิมที่อำนาจ
อำนาจเพิ่งเปิด อำนาจเพิ่งเปิดคนต่างงานเหมือนกัน
เต็มแก้วเลย
ขายเครื่องมือแพทย์
เราก็กลับมาอยู่บ้านอยากกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าแถวนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีโรงงานไงเขาก็เลยรีบรีบเปิดเลย
ขนาดนี้เลยค่ะ
แต่ว่ามีลูกค้า มาพูดให้ฟังแล้วว่าเคยไป ชิมมาชาจันหอม
จริงเหรอ
อร่อยมากเขาบอกหอมมาก
เขาว่าหอม หอมสมชื่อ
ที่ไหน
น่าจะเขาจิกินอยู่อุบลแล้วค่ะเพราะว่าพี่คนนั้นเขา
พอดีบ่ทันได้อยู่เฮียนบ่มีปากกามีหยัง
เมื่อก่อนเขาอยู่อุบล
อ๋อ
คนแถวบ้านเนี่ยค่ะ
จ้าจ้า
ตอนแรกตอนก่อนที่จะจะตัดสินใจซื้อเขาบอกว่าอยู่อยู่อำนาจใช่ไหมเดี๋ยว